แต่ดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรนี่อะไร อะไร โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยจมูกติดอุ้ยจมูกติดกรงเลยลูก อะไรนี่อะไรลูกอย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งงอนนี่อะไร มันมีเปิดกรงให้ออกมากินข้างนอกแล้ว เร็วเร็วเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดกรงให้ก่อน เร็วลูก ตัวดีนี่อะไรลูก มันมีเปิดกรงให้โอ้โหเอามาเร็ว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 โอ้โหดีใจดีใจโอ้ยดีใจโอ้โห น้ำใส่น้ำเกลือลูกระวังระวังนี่ อุ้ยอร่อยค่อยๆกินค่อยๆกินอย่าให้มันตกพื้นลูก อร่อยโอ้ยโอ้โหชิ้นใหญ่ไปไหมครับ ชิ้นใหญ่ไปป่ะ ค่อยๆกินลูก ไอ้นี่มือหมามี นี่นี่อีกทีนึงนี่นี่ อร่อยอร่อย ดูหางดูหาง